สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเรามาแนะนำรถกระบะทำกินนะคะทุกท่าน วันนี้เป็นรถ Isuzu ดีแมก ตอนเดียวค่ะ พร้อมใช้ทำมาหากินได้เลยนะคะ สีสวยค่ะ ประหยัดน้ำมันนะคะ ยางดีทั้งสี่เส้น ช่วงล่างดีขับขี่ได้สบายค่ะทุกท่าน ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันหน้าเดิมๆสวยๆค่ะ ท่านใดที่สนใจกำลังมองหารถกระบะมือสองนะคะ ไปใช้งานกันนะคะ สนใจคันนี้นะคะ ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาท พิกัดดูรถอยู่ได้ที่จังหวัดลำปางค่ะ สามารถเจรจาต่อรองได้นะคะ โทรคุยกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะทุกท่าน ถ้าถูกใจยังไงแนะนำให้ไปดูรถไปทดลองขับด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเอง ไม่ควรโอนมัดจำล่วงหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ